ทาน vitaminc ตอนไหนให้ผลดีที่สุด บอกเลยนะว่าดีที่สุดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะคนเรามีร่างกายที่แตกต่างกัน ทั้งภายในและภายนอก สิ่งแรกที่คุณจะต้องรู้ก็คือ vitaminc เนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำช่วงเวลาที่ร่างกายของเราสามารถดูดซึมได้ดีที่สุด ก็คือช่วงเวลาที่ท้องว่าง วิธีทานก็ง่ายมากๆ ให้ทานก่อนอาหารเช้าหรือเย็นประมาณ 30-45 นาที แต่ก็จะมีบางคนไม่ใช่ทุกคนนะ ที่ทานตอนท้องว่างแล้วมีอาการระคายเคืองระบบทางเดินอาหาร หรือรู้สึกคลื่นไส้ได้ เนื่องจาก vitaminc เนี่ยมีความเป็นกรด ดังนั้นก็จะแนะนำให้ทานพร้อมกับมื้ออาหารจะดีกว่าสำหรับกรณีนี้ และวิธีสุดท้ายเป็นวิธีที่ดีที่สุดปลอดภัยที่สุด คือการทาน vitaminc จากอาหารที่ให้ vitaminc สูง เช่นฝรั่งมะนาว มะขามป้อม กีวีมะละกอ พริกหวานบรอกโคลีเป็นต้น คุณสามารถทานได้อย่างปลอดภัยและสบายใจเลย ถ้าคุณชอบและได้ประโยชน์จากความรู้ในคลิปนี้ สามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักรู้ด้วย เขาจะได้ไม่ต้องกังวล และทาน vitaminc ได้อย่างปลอดภัย ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ